อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแช่ ผ้าอ้อมเลี้ยงไหมของเรา แช่ไว้1คืน แล้วก็จะทำการขึ้นตาก เนี่ยก็จะขึ้นตาก ตากลมตากผึ่งให้มันแห้ง
เรียกตากแดดเว้ย
เขาเรียกว่าตากแดดอะค่ะ
แดดฆ่าเชื้อด้วย
ตากแดดเอาแดดฆ่าเชื้อด้วย แล้วเราก็แห้งแล้วเราก็จะนำเข้าโรงเรือนของเรา แล้วเราก็จะเข้าไปอบ โรงไหมด้วย น้ำคลอรีนอีก1รอบ ได้หลายๆรอบก็ดีค่ะ เราใช้เป็นถังพลาสติก มันจุแล้วก็ แช่ได้ทีเดียวเยอะๆค่ะ ถังนี้เราใส่ที่3ถุง ของคลอรีนค่ะ แช่ไว้คืนถึง2คืน แล้วก็จะเอาขึ้นตาก ฆ่าเชื้อผ้าอ้อมที่เราเลี้ยงไหม ในแต่ละรุ่นค่ะ